1 ม้านั่ง 5 เรื่องราว หลากความรู้สึก ATTHEBENCH ใครมั่งนะที่ม้านั่ง รวมทัพนักแสดงแถวหน้าญี่ปุ่น เตรียมเข้าฉายในไทย เมษายนนี้ mongkol cinema เตรียมนำภาพยนตร์ ATTHEBENCH ใครมั่งนะที่ม้านั่ง งานรวมทัพนักแสดงแถวหน้าของญี่ปุ่น เอาไว้มากที่สุดในเรื่องเดียวซึสึฮิโรเซะจาก Our Little Sister ไทกะนาคาโนะจาก Under the Open Sky นานาโมริจาก April Comes She Will มิโออิมาดะจาก My Happy Marriage และริวโนสุเกะคามิกิจาก Godzilla Minus One ผ่านฝีมือการกำกับภาพยนตร์ครั้งแรก ของโยชิยุกิโอคุยามะ หนึ่งในช่างภาพระดับแถวหน้าของญี่ปุ่น ตัวหนังถ่ายทอดเรื่องราว ผ่าน 5 เรื่องราวแห่งความรักและครอบครัว ซึ่งทั้งหมดเกิดขึ้นบนม้านั่งริมแม่น้ำในโตเกียว พร้อมทีมนักแสดงมากฝีมือที่จะทำให้ผู้ชมอบอุ่นป่วนฮาไปกับภาพยนตร์เรื่องนี้ โดยภาพยนตร์เปิดเรื่องและจบเรื่องที่เพื่อนสมัยเด็กทั้งสองคนได้กลับมาพบกันอีกครั้ง หลังจากเวลาผ่านไปเนิ่นนาน ทั้งคู่พูดคุยกันอย่างสบายๆ แต่บทสนทนากลับแฝงไปด้วยความรู้สึกบางอย่างที่เริ่มก่อตัวขึ้นท่ามกลางแสงอาทิตย์ยามเย็นที่ค่อยๆจางลง โยชิยุกิโอคุยามะเกิดในปี 1991 ที่กรุงโตเกียว และเริ่มต้นเส้นทางการเป็นช่างภาพตั้งแต่ปี 2009 ในปี 2011 เขาได้คว้ารางวัล New Cosmos of Photography Excellence Award ครั้งที่ 34 นอกจากนี้เขายังมีผลงานตีพิมพ์มากมาย ATTHEBENCH คือผลงานภาพยนตร์เรื่องแรกของเขา
同じベンチあと2つくらいあったしね。
あったあった。
และในปี 2025 เขากำลังจะมีผลงานกำกับภาพยนตร์ อย่าง 5 cm per second ฉบับ Live Action ฉบับคนแสดงที่สร้างจากอนิเมะเรื่องดังของมาโคโตะชินไค
そんな風にね、人の人生を覗き見れる場所なんですよ。
ATTHEBENCH ใครมั่งหนาที่ม้านั่ง 17 เมษายน ในโรงภาพยนตร์